สัญญาณของความกาวในเหรียญ Shiba Inu เริ่มเกิดขึ้นหลังจากที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาของ Shiba Inu ได้ระเบิดขึ้นจนเลขศูนย์เกือบหายไป1ตัวตามรายงานล่าสุดได้มีการทำลายล้างเหรียญ Shiba Inu ไปมากกว่าหลายล้านล้านเหรียญซาโตชิ Kusama ผู้พัฒนาหลักได้ออกมาบอกคำใบ้ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับชิบะ NFT เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆชุมชนชาว Hyena ของเราที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ส่วนใดของโลกก็สามารถช่วยกันแชร์ location มาได้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานจากข้อมูลของแพลตฟอร์มชิบะเบิร์นบนแอป X ได้ระบุว่าชิบะหลายล้านตัวได้ถูกเผาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยในช่วง 7 วันที่ผ่านมานี้ได้มีการเผาโทเค็นชิบะไปแล้วมากกว่า 373,715,046 โทเค็นในจำนวนธุรกรรม 58 รายการซึ่งเทียบเท่ากับจำนวนเงิน 3,269.69 ดอลลาร์ในแง่ของเงิน fiat โดยตัวเลขดังกล่าวได้สูงกว่าอัตราการเผาไหม้ในสัปดาห์ก่อนหน้านี้อย่างมีนัยสำคัญโดยมีโทเค็นชิบะมากกว่า 259,383,545 รายการได้ถูกเผาในจำนวน 66 ธุรกรรมตามข้อมูลกราฟที่โพสต์โดยชิบะเบิร์นอัตราการเผาไหม้รายสัปดาห์ได้สูงขึ้นมา 44.06% ในขณะเดียวกันในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาชิบะจำนวนมากได้ถูกเผาแม้ว่าอัตราการเผาไหม้รายวันจะลดลงมา 43.54% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาแต่มีการเผาไหม้โทเค็นชิบะจำนวน 20,002,824 ในโทเค็นจำนวนธุรกรรม 19 รายการนอกจากนี้เครือข่าย Shiba Inu ยังได้บรรลุเป้าหมายใหม่ในด้านที่อยู่ทั้งหมดซึ่งรวมถึงที่อยู่ทั้งหมดที่สร้างขึ้นและที่ยังมีชิบะอยู่ทั้งหมดของ Shiba Inu ณขณะนี้อยู่ที่ 3.65 ล้านที่อยู่และนอกจากจำนวนนี้ยังมีอีก 1.26 ล้านที่อยู่ที่ถือครองทั้งหมดที่มียอดคงเหลือชิบะในระยะยาวจำนวนที่อยู่ทั้งหมดที่มียอดคงเหลือสะท้อนถึงความสนใจในการถือครองและลงทุนในสินทรัพย์คริปโตที่เฉพาะเจาะจงซึ่งเพิ่มจำนวนที่อยู่พร้อมกับยอดคงเหลือโดยทั่วไปถือว่ามีประโยชน์เนื่องจากเป็นตัวบ่งชี้ถึงฐานะผู้ใช้ที่แข็งแกร่งและเติบโตมากยิ่งขึ้นโดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา Shiba Inu ได้ทำการเปิดตัวนิตยสารชิบะซึ่งเป็นประตูสู่แนวคิดที่แหวกแนวสิ่งประดิษฐ์ล่าสุดและการอัปเดตที่น่าสนใจจากสภาพแวดล้อมของชิบะเลียมและอื่นๆอีกมากมายการเปิดเผยฉบับพิมพ์ครั้งแรกของ Shiba Inu มาพร้อมกับสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกกลุ่มแรก NFT ฟรี 1,000 รายการจากปกฉบับพิมพ์ครั้งแรก ในขณะที่ฉบับที่ 2 กำลังจะออก Shiba Inu ได้เผยโฉมเซอร์ไพรส์ให้กับชุมชนในรูปแบบของปก NFT ฟรี 3,000 ปกสำหรับสมาชิก นอกจากนี้ทางซาโตชิคุซามะผู้นำโครงการ cryptocurrency Shiba Inu ได้ส่งสัญญาณถึงความพร้อมของชุมชนในการใช้ประโยชน์จากตลาดกระทิงที่คาดการไว้ ผมไม่คิดว่าเราจะพลาดมัน เขากล่าวบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่างเทเลแกรมชิบะได้ถ่ายทอดบทความแห่งความยืดหยุ่นและโมเมนตัมไปข้างหน้า ตามที่รายงานก่อนหน้านี้โดยแพลตฟอร์ม U-Today เว็บไซต์ข่าวสารคริปโตชื่อดัง ได้รายงานถึงราคาของบิตคอยน์ที่พุ่งทะลุ 37,000 ดอลลาร์ โดยการเพิ่มขึ้นในครั้งนี้ได้รับแรงหนุนมาจากปัจจัยต่างๆ เช่นระดับอุปทานที่ต่ำในอดีตและความก้าวหน้าด้านกฎระเบียบที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะขยายผลกำไรได้จากการมองในแง่ดีสำหรับการอนุมัติ Bitcoin ETF โดยทางซาโตชิคุซามะได้แสดงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนสำหรับแนวทางของโครงการเมื่อเผชิญกับตลาดที่อาจจะแกว่งตัวขึ้นทำให้ผู้ถือชิบะมั่นใจว่ามีการเตรียมการอย่างดี เพื่อใช้ประโยชน์จากสภาวะตลาดในเชิงบวก เราเป็นไปตามกำหนดเวลาที่จะทำงานให้เสร็จสิ้น และด้วยความช่วยเหลือของคุณเท่านั้นซาโตชิคุซามะเน้นย้ำจากข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้นักวิเคราะห์หลายๆ คนเชื่อว่าการเผา Shiba Inu ของแพลตฟอร์มการ burn ชิบะเลียมนั้นอาจจะใกล้เข้ามา อาจทำให้ราคาของ Shiba Inu นั้นได้รับแรงหนุนกว่า cryptocurrency ตัวอื่นๆในตลาด และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Shiba Inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 905 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไป 0.44%ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ในช่วงของกราฟ Time Frame 1 ชั่วโมงนั้นยังคงหดตัวอยู่ในฝั่งของตัวชี้วัดอย่าง MACD ตอนนี้เริ่มที่จะส่งสัญญาณกับหัวหนุนว่าชิบะนั้นอาจจะพุ่งขึ้นได้อีกครั้ง ตอนนี้นักลงทุนหลายๆ คนอาจมองเห็นแล้วว่าในช่วงของกราฟ Time Frame 1 ชั่วโมงนั้น Shiba Inu ได้ทำการตัดผ่านกันในช่วงของตัวชี้วัด MACD ที่เส้น MACD นั้นตัดผ่านต่ำกว่าเส้น Signal Line ตอนนี้สัญญาณที่เหรียญ Shiba Inu นั้นจะกลับเพิ่มขึ้นมานั้นได้เกิดขึ้นอีกครั้ง นี่อาจเป็นสัญญาณของการซื้อเพื่อเก็งกำไรที่ดีสำหรับเหรียญโทเค็น Shiba Inu และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน ก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ